ส่งท้ายกันที่เรื่องราวดีๆค่ะ คุณผู้ชมยังคงมีน้ำใจหลั่งไหลมาจากทางภาคเอกชนนะคะ ในการที่จะผนึกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดนี้ทางสโมสรตำรวจเองค่ะ ได้มีการจับมือกับทางของ ซี พี เอฟ ในการร่วมแจกอาหารให้กับคนขับแท็กซี่จำนวน หนึ่งพัน คันนะคะ พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจเอกวินัยทองสอง นายกสมาคมตำรวจ และนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ร่วมกันมอบอาหารพร้อมทานให้กับผู้ขับรถสาธารณะแท็กซี่จำนวน หนึ่งพัน คัน ในโครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนเพื่อพี่น้องแท็กซี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ค่ะ พลตำรวจโทเพิ่มพูนท่านเปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางตำรวจได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของผู้ขับขี่รถแท็กซี่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบ แต่ว่า เอ่อ เนื่องจากว่าต้องเอารถออกมาแต่ว่าไม่มีผู้โดยสารนะคะ จึงทำให้รายรับเนี่ยก็ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้านอาหาร ทางสมาคมตำรวจจึงร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ในการนำอาหารปลอดภัยอุ่นร้อน มามอบให้กับผู้ขับขี่รถแท็กซี่จำนวน หนึ่งพัน คันค่ะ ส่วนทางด้านของนายประสิทธิ์ตัวแทนบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน เปิดเผยว่ากิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ทาง ซี พี เอฟ จึงได้มีการจัดรถฟู้ดทรัคขนาดเล็ก โดยภายในรถเนี่ยมีการติดตั้งอุ่นอาหารที่สามารถที่จะอุ่นอาหารแช่แข็งเนี่ยได้ครั้งละ หนึ่งร้อย แพ็คภายในไม่กี่นาที เพื่อเป็นการช่วยย่นระยะเวลา ขณะที่นายสมเกียรติมีหานพงศ์อายุ ห้าสิบแปด ปี หนึ่งในคนขับแท็กซี่เองก็เปิดเผยแบบนี้บอกว่าตนเองเนี่ยขับแท็กซี่มาตลอด สามสิบสอง ปีก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ยอมรับว่าช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาขาดรายได้เกินกว่าร้อยละ แปดสิบ ค่ะ ซึ่งทำให้แต่ละคนเนี่ยก็ต้องหาอาชีพเสริมเพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัวและบรรเทาค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนสำหรับการได้รับของช่วยเหลือในวันนี้ส่วนตัวดีใจมาก เพราะว่าสามารถประทังความเดือดร้อนและยืดชีวิตได้เกือบหนึ่งสัปดาห์เลย ทางนี้ในส่วนของภาคประชาชนทางผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ก็ได้ช่วยเหลือโดยการหากพบรถแท็กซี่ที่ติดป้ายรวมพลังแท็กซี่ไทยไว้ที่บริเวณหน้ารถ ประชาชนสามารถใช้บริการได้ฟรี หนึ่งวันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ